สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมีน ชาวราศีปีชาวราศีมีนประจำเดือนสิงหาคมว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาแม่นปั๊วะขอให้ทุกคนกด ติดตามนะคะ กด subscribe แล้วก็ กด ถูกใจไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาพี่ดามีพี่ดาแม่นปั๊วะมีสิ่งดีๆมานำเสนอ คุณจะไม่พลาดโอกาสทองนะคะ ใครที่กดติดตามให้พี่ดาแม่นปั๊วะโอ้พี่ดากราบขอบพระคุณงามๆเลย นะคะ แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยสวยสวยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านให้หมดหนี้หมดสินให้ได้งานใหญ่ๆโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเข้ามานะคะอ่าอันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องการงาน การงานในช่วงนี้ก็ถือว่า งานการอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย แต่ก็ถือว่างานของคุณดีนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนบอกเลยชาวราศีมีนในปี เริ่มตั้งแต่เดือนกลางเดือนเมษายนเนี่ยสวรรค์มันเปิดทางอยู่แล้วค่ะสำหรับชาวราศีมีนแต่เหนื่อยงานจะต้องแก้ปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ถือว่าคุณรุ่งโรจน์แน่นอนสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องการเรื่องงาน ใครจะลงทุนใหม่หรืออะไรใหม่ๆ เชิญเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยหรือทำอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆทำได้เลย นะคะ แต่ส่วนหนึ่งคุณก็ต้องหมั่นสร้างบุญบารมีให้ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าการที่พี่ดาดู พี่ดาแม่นปั๊วดูนะคะ ประจำราศีนี่หนึ่งมันเป็นภาพรวมของชีวิตนะคะอ่าอันดับที่สองคือเรื่องการเงิน การเงินชาวราศีมีนเป็นอย่างไร ชาวราศีมีนในช่วงช่วงนี้โอ้ยการเงินเข้ามานะมีเข้ามีออกโอ้ยถือว่าการเงินนี่เป็นอะไรที่จับจ่ายใช้สอยเยอะโอ้มีเรื่องใช้ใช้จ่ายเยอะมาก แต่ก็ถือว่า มีใช้จ่ายแน่นอน ไม่ต้องวิตกกังวลไปเลย แล้วคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรนะคะ ก็เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะ นะคะ ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้พอหอมปากหอมคอสำหรับชาวราศีมีนอ่าต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับ ความรักอ่าความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ จะมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีมีนเนาะอ่าสำหรับท่านที่ไม่มีความรักก็อาจจะไป ให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยลูกเต้าหรือว่าบริวารอะไรอย่างเงี้ยต้องช่วยเหลือเกื้อหนุนเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะ แล้วความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ อาจจะคุยกันเป็นคนละแนวความคิดนิดนึงเริ่มต้นดีจบไม่ดี แต่ก็ถือว่าความรักก็ยังพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ นะคะ ในช่วงของประจำเดือนนี้อ่าต่อมาคือเรื่องสุขภาพร่างกายอ่ะสุขภาพร่างกาย บอกได้เลยว่าตัวท่านเองก็มีมั่ง ก็ให้ระวังรักษาสุขภาพหน่อยเพราะงานเข้ามาเยอะแยะมากมายทุกทิศทุกทางนะคะ ปัญหาที่ต้องแก้ไขมากมาย แล้วก็ส่วนหนึ่งให้ระวังสุขภาพของคนรอบข้างก็คือพ่อแม่พี่น้องเราที่เราสนิทชิดเชื้อนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะคะสำหรับชาวราศีมีนอ่า ต่อมาก็คือ สิ่งที่พี่ดาแม่นปั๊วะจะแนะนำก็คือเรื่องการทำบุญเสริมดวงอ่าการทำบุญเสริมดวงที่พี่ดาจะแนะนำก็คือหนึ่ง ไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ นะคะอ่าตรงนี้แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะจะให้แสงสว่างของคุณรุ่งโรจน์ชัชวาลเลยในช่วงนี้ไปทำอย่างต่างตามที่พี่ดาบอกนะคะแล้วงานงานการงานของคุณ จะปังปังปังเลยนะคะถือมีอุปสรรคอะไรคุณจะแก้ไขได้แล้วก็หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิเอาไว้นะคะช่วงนี้คุณผ่านแน่นอนไม่ต้องกลัว นะคะสำหรับชาวราศีมีนใครที่ชมคลิปพี่ดาพี่ดาก็กราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะคลิปหน้าพี่ดาจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ